เขาเป็นนุกปายใช่ไหม
อ่า
ของผมเป็นเต๋าเบน
เออ
เพราะผมเคยเล่น Club Friday ไอ้
อ่า
มิ้นท์กับมิวกับเบนชลาทิศบอกโอ้ยพี่ดูดปากไอ้เบนจะตายเลยเขาก็ทำหน้าอย่างเงี้ยจริงเหรอพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นเลยแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันจนวันคอนเสิร์ตเนี่ยก็ไปเล่นแล้วก็ก็ไปเล่นบอกเฮ้ยเราก็ต้องเข้าคอนเซ็ปต์ถ้าไปสายวายเนี่ยพี่ได้นะ ก็จุ๊บปากกันที่นี่โอ้โหเพิ่งได้รูปมากำลังจะลงวันเนี้ย
แฟนๆชอบ
น่ารักดีฮะเขาก็เลยเกิดกระแสเต๋านุกแต่เป็นนุกธนดลเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ทุกคนที่แบบรู้สึกแบบ appreciate เรารู้สึกแบบ มองเราเป็นไอดอลเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาเขาโตมาแล้วเขาได้รู้จักเราแล้ววันนี้เราก็ได้อยู่กับเขา แล้วแล้วมัน Amazing มากที่ที่อย่างที่บอกที่ผมออกกำลังกายหนักๆแล้วก็แข็งแรงเพื่อผมจะได้อยู่กับน้องๆวัยรุ่น เนี้ยได้ได้ได้นานๆแล้วเราก็ได้เล่นหนังแอคชั่นกับเขา พอเราเล่นหนังแอคชั่นเขาเราก็จะบอกเขา เขาก็จะแบบมีความสุขในการที่แบบได้ได้ทำงานร่วมกับเราแล้วเขาก็มองว่าโหพี่พี่จะห้าสิบแล้วพี่ยังเล่นแอคชั่นได้ขนาดนี้บอกเฮ้ยพี่ชอบ คือบอกเมียว่า พยายามจะเล่นแอคชั่นให้ถึงหกสิบเหมือนเหมือนหกสิบแล้วค่อยเกษียณแล้วก็เล่นน้อยลงแค่นี้แต่ไม่ได้เลิกนะครับแอคชั่นชอบ